สวัสดีค่ะ พบกับ DeedaPachim นะคะ วันนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่ครัวสมหญิงนะคะ ที่อำเภอสัตหีบค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ทะเลค่ะ ในราคา 499 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบุฟเฟ่ต์ในราคา 499 บาทเขาจะมีเมนูอะไรกันบ้าง นี่ค่ะ สำหรับเมนูบุฟเฟ่ต์นะคะ 499 บาท ก็คือว่าสามารถเลือกทานแบบบุฟเฟ่ต์ก็ได้ หรือว่ารู้สึกว่าไม่คุ้มนะคะ ก็สามารถสั่งทานเป็นจานก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะมีเมนูบอกเลยนะคะ แล้วก็พร้อมราคาค่ะ นี่มีเมนูที่หลากหลายมากเลยค่ะ มีทั้งปลาแซลมอนนะคะ หอยเชลล์อบชีส แล้วก็ปลาพวกปลากระพงต้มยำที่เป็นเมนูอาหารนะคะ คือแบบว่า ดูพรีเมียมมากๆในราคานี้นะคะ แล้วก็ราคานี้นะคะเขายังรวมเครื่องดื่มและขนมหวานด้วยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวก กุ้งแช่น้ำปลานะคะ มีแซลมอน แล้วก็มีพวกยำส้มตำนะคะ ให้เลือกทานได้หลากหลายมาก ซึ่งเวลาในการทานนะคะ ก็อยู่ที่ 3 ชั่วโมงค่ะ โดยจะนับจากอาหารจานแรกที่วางบนโต๊ะนะคะ ค่ะสำหรับเมนูอาหารในวันนี้นะคะเราก็สั่งค่อนข้างหลากหลายเมนูมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ สำหรับเมนูแรกนะคะ เราสั่งไอ้กุ้งแช่น้ำปลาพันแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ จิ้มไปแบบสะใจเลย กินแล้วนะ กุ้งแบบว่าเนื้อเด้งสดมากๆ แล้วก็ตัวน้ำจิ้มคือแซ่บเวอร์มากๆ เดี๋ยวมาชิมต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหมึกนึ่งมะนาว นี่ หมึกนึ่งมะนาวค่ะ ปลาหมึกแบบว่าเด้งกรุบมาก แล้วก็ตัว น้ำจิ้มที่ราดมาคือแบบ เปรี้ยวแล้วก็เผ็ด กำลังพอดีเลย ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น ปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ชิ้นเขาก็จะประมาณนี้ ชิ้นใหญ่มาก รสชาติแบบว่าออกจะจืดสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมแซลมอนซาซิมิกัน สีชมพูเชียว สุดยอดค่ะร้านนี้ แนะนำให้มากินเลยนะคะ คุ้มมากๆ กับเมนูที่หลากหลายในราคา 499 บาท แล้วก็รวมน้ำและขนมหวานแล้ว ถ้าใครอยากลองมาชิมนะคะ ก็มาได้ที่ร้านครัวสมหญิงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้ง ที่อยู่และพิกัดมาให้นะคะ ใต้คลิปค่ะ
สำหรับวันนี้DeedaPachimต้องขอตัวลาไปกินกันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ